ข้าคือศัตรูของคนทั้งเซิร์ฟเวอร์ตอนที่ ยี่สิบห้า เหล่าพี่น้องแห่งกองทัพสายฟ้าบุกโจมตีมัน แองกัสขวานสายฟ้า บอสระดับบอลเลเวล ยี่สิบห้า เลือดแสนหกพลังโจมตี สามร้อยถึงสี่ร้อยห้าสิบ พลังป้องกัน สองร้อยยี่สิบถึงสองร้อยห้าสิบ skill ดาบสองคม skill ชาร์จ เข้าร่วมกับฉันคนนี้เพื่อทวงคืนเมืองแห่งแสงของพวกเรา ทัพหลังเตรียมตัวให้ดีพลธนูปล่อยลูกศรของทุกคน ซอลลี่ออกมาเจอพวกเขาในการต่อสู้ แม่ทัพโครงกระดูกนำกองพันที่สองของกองทัพโครงกระดูกและนักผจญภัยเข้าจู่โจม โครงกระดูกทั่วไปบอสระดับบอลเลเวล ยี่สิบห้า เลือด สองแสนห้าหมื่น พลังโจมตี สี่ร้อยถึงสี่ร้อยเก้าสิบ พลังป้องกัน หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ skill โจมตีหนักหน่วง skill Fatal Slash บ้าเอ้ยพวกมันกลับมาแล้ว ทหารโครงกระดูกต้องสาปกลยุทธ์ของพวกมันน่ารังเกียจยิ่งนัก การแจ้งเตือนจากระบบสำหรับการพ่ายแพ้ของ Thunder Angus คะแนนรางวัลจึงถูกยกเลิก แม่ทัพของเรามันจบแล้ว แม่ทัพของเราถูกฆ่าตายแล้ว ผู้นำของพวกเราถูกฆ่าแล้ว พี่น้องทุกคนรีบหนีแล้วเข้า การแจ้งเตือนจากระบบโปรดทราบว่ากองทัพใหม่ที่นำโดยบอสระดับเงินเลเวล สามสิบห้า ไคโลทหารผู้โกรธแค้นจะเริ่มต้นระลอกที่สามของการต่อสู้ในอีกสองนาที เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนนะ กระโดดไปยังบอสเลเวล สามสิบห้า เลยอย่างนั้นเหรอ ไม่ใช่ว่าจะต้องเป็นเลเวล สามสิบ ก่อนอย่างนั้นเหรอ ดูเหมือนว่าความยากนั้นจะเพิ่มมากขึ้นใน wave ที่สามนะ ปกป้องนักผจญภัย ทหารไคโลอย่างนั้นเหรอ แค่ชื่อเหมือนกันหรือว่าเป็นเขากันนะ แม่น้ำฤดูหนาวออกมาหาฉันเดี๋ยวนี้ ทหารไคโลบอสระดับเงินเลเวล สามสิบห้า เลือดไม่ระบุ พลังโจมตี แปดร้อยถึงแปดร้อยห้าสิบ พลังป้องกัน สี่ร้อยยี่สิบถึงสี่ร้อยห้าสิบ skill การโจมตี combo ดาบขั้นสูง ดาบแสงสีเงิน skill โกรธ เดิมทีเป็นทหารรักษาการในหมู่บ้านมือใหม่ ว่างงานและไร้ซึ่งความทะเยอทะยาน เขาได้กลายเป็นบุคคลที่มีอำนาจมากในเมืองด้วยความช่วยเหลือจากหัวหน้าหมู่บ้าน ผ่านชะตากรรมที่พลิกผัน เป็นเขาจริงๆ เขาไม่ได้มาที่นี่เพื่อทวงหนี้ใช่ไหม ฉันยังเป็นหนี้เขาอยู่สองเหรียญทอง การแจ้งเตือนจากระบบ นายพลโคดูถูกสังหารโดยทหารผู้โกรธแค้น คะแนนรางวัลจึงถูกยกเลิก เข้ามาประชันหน้ากับฉันเลย เลเวล สามสิบห้า ที่เผชิญหน้ากับเลเวล ยี่สิบห้า ไม่มีการระงับถึงเวลาที่ฉันจะต้องก้าวผ่านให้ได้แล้ว เจ้าหนูจำให้ดีว่าเป้าหมายหลักของนายคือการปกป้องตนเอง อย่าปล่อยให้ความร้อนแรงของการต่อสู้มาบดบังการตัดสินใจของนาย เข้าใจแล้ว ถ้าอย่างนั้นจงไปข้างหน้า การแจ้งเตือนจากระบบนักผจญภัยโปรดทราบ ใน wave ที่สามของการป้องกัน จะนำโดยบอสระดับเงินเลเวล ยี่สิบแปด ปรมาจารย์แห่งความมืดแม่น้ำฤดูหนาว ปรมาจารย์แห่งความมืดแม่น้ำฤดูหนาวบอสระดับเงินเลเวล ยี่สิบแปด เลือด ห้าหมื่นสองร้อยยี่สิบ พลังโจมตี หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบห้า ถึง หนึ่งพันสามร้อยแปด พลังป้องกัน สามร้อยสามสิบเอ็ด ถึง สามร้อยเจ็ดสิบสี่ ชื่อเสียง หนึ่งหมื่น เก้าพันห้าร้อย โชคหนึ่ง คำอธิบายในฐานะผู้ทรยศต่อกลุ่มแสง แม่น้ำฤดูหนาวได้เติบโตขึ้นภายใต้คำแนะนำของอาจารย์แดเนียล ได้กลายเป็นบุคคลที่มีความทะเยอทะยานที่พยายามที่จะควบคุมความมืด นักผจญภัยผู้กล้าหาญจงฆ่าเขาการตายของเขานั้นจะเป็นประโยชน์ต่อคุณเป็นอย่างมาก ในที่สุดแม่น้ำฤดูหนาวก็ลงมาต่อสู้สักที เพียงแค่สังหารเขาได้ก็จะได้รับรางวัลอย่างมหาศาล การแจ้งเตือนจากระบบโปรดทราบว่าคุณต้องเผื่อเวลาไว้อย่างน้อย ยี่สิบ นาที ถึงจะสามารถถอยกลับเข้าไปในเมืองได้ ยี่สิบ นาทีดูเหมือนว่าระบบไม่ต้องการให้ฉันหนีจากภัยพิบัตินี้ได้ง่ายๆ ล้อมเขาไว้ วันนี้ตราบใดที่แม่น้ำฤดูหนาวถูกสังหารไม่ว่าฝ่ายโจมตีหรือฝ่ายป้องกัน ก็จะได้รับการสนับสนุน เพื่อจัดการกับฉันนี่พวกนายจัดสายลับ ไว้ฝั่งป้องกันเมืองด้วยอย่างนั้นหรอ การแจ้งเตือนจากระบบเนื่องจากจำนวนนักผจญภัยที่รวมตัวกันรอบตัวคุณเกิน สามพัน คน ความยืดหยุ่นจึงเพิ่มขึ้น และเลือดก็เพิ่มขึ้นอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ การแจ้งเตือนจากระบบเนื่องจากนักผจญภัยที่รอบตัวคุณเพิ่มขึ้น ห้าพัน คน ความยืดหยุ่นจึงเพิ่มขึ้นอย่างมาก และเลือดก็เพิ่มขึ้นอีก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ การแจ้งเตือนจากระบบเนื่องจากจำนวนนักผจญภัยที่อยู่รอบตัวคุณเกินกว่า แปดพัน คน ความยืดหยุ่นจึงเพิ่มขึ้นอย่างมาก และเลือดขั้นสุดท้ายก็เพิ่มขึ้นอีก สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ปรมาจารย์แห่งความมืดแม่น้ำฤดูหนาวบอสระดับเงินเลเวล ยี่สิบแปด เลือด ห้าหมื่นสองร้อยยี่สิบ เพิ่มเป็น หนึ่งแสนห้าหมื่นหกร้อยหกสิบ พลังโจมตี หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบห้า ถึง หนึ่งพันสามร้อยแปด พลังป้องกัน สามร้อยสามสิบเอ็ด ถึง สามร้อยเจ็ดสิบสี่ ค่าชื่อเสียง หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย โชคหนึ่ง ดูเหมือนว่าเลือดของบอสจะเพิ่มขึ้นตามจำนวนของผู้เล่นโจมตีมาเลย การแจ้งเตือนจากระบบยินดีกับการสังหารนักผจญภัยฝ่ายแสง คุณได้รับหนึ่งแต้ม ความเสียหายระดับนี้ให้ตายเถอะแม่น้ำฤดูหนาวกลายเป็นบอสจริงๆงั้นเหรอ ผู้เล่นสิบอันดับแรกบนแผงกระดานผู้นำ ผู้เล่นสิบอันดับแรกนั้น โจมตีรวมกันยังน้อยกว่าเขาอีก นั่นคือสิ่งที่ผู้เล่นเลเวล ยี่สิบแปด ทำได้อย่างนั้นเหรอ การแจ้งเตือนจากระบบขอแสดงความยินดีกับการสังหารนักผจญภัยแห่งแสง คุณได้รับหนึ่งคะแนน การแจ้งเตือนจากระบบขอแสดงความยินดีกับการสังหารนักผจญภัยแห่งฝ่ายแสง คุณได้รับสองคะแนน การแจ้งเตือนจากระบบขอแสดงความยินดีกับการสังหารนักผจญภัยแห่งฝ่ายแสง คุณได้รับสิบสามคะแนน แม่น้ำฤดูหนาว นายจำฉันได้หรือเปล่าแม่น้ำฤดูหนาว ฉันจำได้สิ คนโง่ตัวใหญ่ของหมู่บ้านมือใหม่นะ แม่น้ำฤดูหนาวย้อนกลับไปตอนนั้น นายหลอกให้ฉันคิดว่าไม่มีนักผจญภัยคนอื่นนอกจากนาย เป็นผลให้นักผจญภัยได้ปิดกั้นหมู่บ้านมือใหม่ ทำให้ไม่สามารถผ่านไปได้ ชุดอุปกรณ์มือใหม่นั้นราคาสูงขึ้นถึง หนึ่งพัน ทอง วันนี้ฉันจะเอาหัวของนายไปชดเชยกับการสูญเสียของฉัน สัญญาที่เราทำไว้ชัดเจนสำหรับสองทอง ฉันสามารถให้นายได้ทันทีถ้านายต้องการ แต่นายน่ะดูก้าวร้าวมาก ถ้าฉันบังเอิญฆ่านายไปหนึ่งครั้ง ก็สามารถพูดเลยว่านี่นั้นจ่ายไปพร้อมกับการตายของนาย ฉันแนะนำว่าให้นายรีบรับเงินและหนีไปเพื่อผลประโยชน์ของนายเอง ความเสียหายสองแต้มไม่มีทางที่จะทำลายกรอบป้องกันของเขาได้ นี่พลังป้องกันของเขาเท่าไหร่กัน แม่น้ำฤดูหนาวเลือดเหลือ หนึ่งแสนสี่หมื่นหกพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด คิดจะลอบโจมตีฉันแบบนี้ อย่าตำหนิฉันที่ฉันโหดร้ายล่ะ ณตอนนี้ขออนุญาตประชาสัมพันธ์สติกเกอร์ลายช่องนะครับ มี สอง เวอร์ชันก็คือเวอร์ชันมีตัวหนังสือกับไม่มีตัวหนังสือสำหรับใครที่สนใจนะครับ สามารถเลือกซื้อได้ที่ใต้ description นี้นะครับ ผมแปะลิงก์ไว้ให้ละ เอาละครับจบลงไปเรียบร้อยเมื่อบอสลงมาตบผู้เล่นนะครับ จะเป็นยังไงต่อไปเดี๋ยวเรากลับมาติดตามกันอีกทีนะครับ ส่วนสำหรับตอนนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ